อากาศในกรุงเทพร้อนอบอ้าวกว่าเชียงใหม่มากแต่ใจผมร้อนกว่าเพราะมีเงินเหลืออยู่ในกระเป๋ากางเกงสีกากีไม่ถึงสามสิบบาทไม่พอจ่ายค่าโรงแรมเพียงคืนเดียวด้วยซ้ำไปแล้วผมจะทำยังไงดีเจ็บใจตัวเองแทบรากเลือดที่เป็นจ่าตำรวจอยู่ดีๆด้านหนีราชการซะนี่จะไปหางานที่ไหนทำได้ในเมื่อไม่มีความรู้อะไรเลย ผมก้าวลงจากรถประจำทางแล้วเดินเข้าไปในสถานีขนส่งซึ่งสร้างเสร็จใหม่เอี่ยมสวยงามกว่าปีกายตั้งเพลอหมุนไปหมุนมามองหาคนรู้จักก็ไม่พบสักคนจึงทรุดตัวลงนั่งบนม้ายาวที่จัดไว้ให้ผู้โดยสารพักผ่อนควักบุหรี่ออกมาจุดสูบพ่นควันขโมงทำให้คลี่คลายคลายความตึงเครียดลงไปได้บ้าง สมองผมว่างเปล่าเหมือนกลางทะเลทรายคิดไม่ออกว่าคืนนี้จะนอนไหนถ้าไม่ใช่โรงแรมเล็กๆสักแห่งล้วงเงินออกมานับอีกครั้งมันก็ยี่สิบสามบาทอยู่นั่นเองไม่งอกเงยมากกว่านี้เห็นต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้เงินเพิ่มโดยเร็วที่สุดขยับจะลุกขึ้นพอดีชายคนหนึ่งท่าทางเด๋อดามเหมือนบ้านนอกเดินมาชนขาผมซึ่งกำลังไขว่ห้างมีหนำซ้ำยังเอาขอบกระเป๋าเดินทางหนังแท้ราคาแพงกระแทกหัวเข่าผมเข้าอีกทีจะขอโทษสักคำก็ไม่มีทำเดินตีหน้าตายเลยไปอารมณ์ที่หงุดหงิดอยู่แล้วกลับร้อนเป็นไฟผมพรวดพลาดลุกขึ้นกระชากคอเสื้อไอ้หมอนั่นทันทีเฮ้ยเดินภาษาส้นตีนเลยวะมันหันควับขอโทษทีคุณนะหายเจ็บเมื่อไหร่เล่าใจเย็นนะเราคนไทยด้วยกันผมพอมองเห็นทางได้เงินจึงขู่หรือต้องถูกปรับฐานทำร้ายร่างกายโดยประมาทถ้าอัวเอาเรื่องหน้ามันเหลือสองนิ้วเหงื่อแตกพลักอย่าล้อเล่นนะคุณนะผมทำท่าขยับจะเดินไปหาพลตำรวจคนหนึ่งซึ่งรักษาการบริเวณนั้นแต่พอก้าวขาเท่านั้นมันเอื้อมมือข้างที่ไม่ได้หิ้วกระเป๋ามาดึงแขนผมไว้ กินข้าวแฝสักก่อนไม่ดีกว่าเหรอผมซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าที่ไหนตามใจคุณเท่านี้เองผมก็ได้กินกาแฟฟรีแล้วยังอาจได้อะไรอีกหลายอย่างเช่นมีดโกนหนวดและเสื้อผ้าซึ่งอยู่ในกระเป๋าเดินทางใบนั้นรูปร่างมันกับผมใกล้เคียงกันซะด้วยสิ น้าจะกินอะไรมันถามเมื่อเรานั่งโต๊ะในร้านอาหารที่อยู่ด้านหลังสถานีขนส่งเรียบร้อยแล้วผมกลืนน้ำลายเอือก เฮ้ยขอทีอย่าเรียกอย่างนี้เลยนะมันยิ้มแย่ๆเบียร์เย็นๆเป็นไงได้อย่างนั้นก็เลี่ยม ไม่ถึงห้านาทีเครื่องดื่มที่ต้องการก็มาวางตรงหน้าพร้อมทั้งไก่ตอนจานใหญ่ซึ่งผนวกอยู่ในรายการนี้ด้วยหรือชื่ออะไรผมถามหลังเบียร์แก้วแรกหายเข้าคอ ตุ้ยตุ้ยดีจันทึกคนอีสานเหรอครับแล้วมากรุงเทพทำไมมาเที่ยวงานวชิราวุธอ๋อสนุกไหมก็ดีเหมือนกันครับแล้วคุณล่ะจะไปไหนอัวมาจากเชียงใหม่เพิ่งถึงหรือไงใช่ ระหว่างการสนทนาผมเร่งสปีดเต็มที่จนไก่ตอนหมดไปครึ่งจานและเบียร์เกือบเกลี้ยงขวดทำให้สมองปลอดโปร่งมองเห็นลู่ทางหุบกระเป๋าที่วางอยู่บนพื้นซีเมนต์ใกล้ตัวไอ้ตุ้ยมาเป็นของผมอีกสักขวดมามันถามจะไหวเหรอกินเข้าไปหน้าผมมีเงินก้าวจบก็ตะโกนสั่งไอ้ตีให้เอาเบียร์มาอีกผมถือโอกาสตอนนี้แกล้งปัดถ้วยน้ำจิ้มไก่หกรถเสื้อและกางเกงไอ้ตุ้ยมันร้องลั่นด้วยความตกใจพร้อมทั้งลุกขึ้นยืนโอ๊ยอะไรเนี่ยนะขอโทษทีโทษทีผมบอกและทำท่าจะช่วยเช็ดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปใช้น้ำล้างดีกว่า ว่าแล้วมันก็เผ่นเข้าห้องน้ำที่อยู่ทางด้านขวามือผมเหลียวดูรอบๆไม่เห็นมีใครสนใจก็คว้ากระเป๋าใบนั้นเดินหน้าตาเฉยออกจากร้านอาหารโดดขึ้นแท็กซี่ซึ่งจอดรอรับคนโดยสารบริเวณนั้นให้ไปส่งโรงแรมใกล้ที่สุด เงินในกระเป๋าพร่องไปอีกแปดบาทเป็นค่ารถแท็กซี่เมื่อถึงโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยอารีถนนพหลโยธินผมหิ้วกระเป๋าเดินยืดอกอย่างสง่าผ่าเผยตรงดิ่งไปหาพนักงานต้อนรับมีห้องว่างไหมท่านจะพักสักกี่วันคะอาทิตย์หนึ่งห้องเบอร์ยี่สิบสี่เด็กรับใช้ที่ยืนอยู่ไกลๆคว้ากุญแจหมายเลขนั้นรับกระเป๋าจากมือผมเดินนำหน้าพาขึ้นบันไดไปชั้นบนต้องการอะไรกรุณาเรียกใช้เลยนะครับมันบอกขณะเปิดประตูห้องขอบใจที่นี่มีบริการให้ท่านทุกอย่างครับจริงเหรอวะมันยิ้มเห็นฟันหล่อสองสามซี่สั่งคำเดียวรู้เรื่องเท่าไหร่วะร้อยเดียวครับคิดดูก่อน กล่าวจบก็เดินเข้าห้องถอดเสื้อฮาวายที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคลโยนลงเตียงเปิดกระเป๋าค้นหาผ้าขาวม้าซึ่งน่าจะมีอยู่ในนั้นแต่แล้วตาผมก็ต้องลุกโพลงเมื่อหยิบกางเกงขายาวออกมา ก็เงินนะสิครับจะอะไรซะอีกล่ะธนบัตรไทยใบแดงๆสองปึกวางเคียงกันอยู่บนเสื้อเก่าๆทรงกลิ่นเหม็นลากแทบแตกผมจะเริ่มลงมือนับแต่แล้วก็เลิกล้มความตั้งใจนับให้เสียเวลาทำไมตรวจดูให้แน่ใจว่ามันไม่ใช่ของปลอมเท่านั้นก็พอแล้วผมซุกเงินทั้งหมดไว้ใต้หมอนเขี่ยกระเป๋าเข้าใต้เตียงก่อนยกหูโทรศัพท์ตะโกนสั่งบ่อยเสียงดัง ไอ้น้องชีวาริการขวดหนึ่งโซดาไม่ต้อง เหล้าชนิดนี้ผมเคยเห็นผู้กำกับคนเก่ากินเป็นประจำเขาว่ารสชาติมันยอดเยี่ยมกว่าเหล้าตราขาวตั้งเป็นกองผมอยากลองมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีคราวนี้แหละไอ้ที่เหลือจะกินก็จะลาดตีนแม่งเลยอย่างแพงไม่เกินขวดละสามร้อยบาทหรอกน่า รู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงไอ้ตุ้ยเจ้าของกระเป๋าป่านนี้คงตามหาผมให้ควักหรือไม่ก็กำลังแจ้งความอยู่ที่โรงพักบางซื่อช่างมันไม่มีทางจับตัวผมได้หรอกนะกรุงเทพกว้างขวางออกจะตายเพื่อความไม่ประมาทพรุ่งนี้ผมต้องย้ายไปอยู่โรงแรมอื่นให้ห่างไกลท้องที่นี้ ผมกระวีกระวาดไปเปิดประตูเมื่อได้ยินเสียงเคาะเด็กรับใช้นำเหล้าและถ้วยแก้วมาให้มันช่างรอบคอบดีแท้ที่เอาเหยือกเล็กๆใส่น้ำแข็งมาพร้อมผมจึงตกรางวัลให้หนึ่งร้อยบาทมันยิ้มแป้นโค้งแทบจะหลดผืน ขอบคุณมากครับ เรียกอย่างว่ามาหน่อยสิผมหมายถึงกะหรี่ที่มันพูดถึงอยู่เมื่อกี้ท่านชอบขนาดไหนท้วมนิดอกใหญ่หน่อยขาวดำไม่เกี่ยงอายุล่ะครับเด็กนักไม่ไหวไม่มี feeling ว่ะอีกสิบห้านาทีนะครับมันว่าแล้วโค้งอย่างงามอีกครั้งก่อนผะไปผมจัดการกับชีวาริกันขวดนั้นด้วยความกระหายรู้สึกร้อนวูบวาบเมื่อหมดแก้วแรกจึงเข้าห้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดรอรับศึกใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า อาบน้ำเสร็จพอดีได้ยินเสียงเคาะประตูผมรีบนุ่งกางเกงแล้วเดินไปถอดก่อนพบเด็กรับใช้กับผู้หญิงผิวขาวจั๊วรูปร่างน่ากินยืนกระมิดกระเมียนอยู่หน้าห้องผมตบหน้าเด็กยอดทะลึ่งด้วยแบงค์ใบละร้อยแล้วไล่มันไปก่อนเชิญผู้หญิงเข้าข้างในปิดประตูลงก่อน ชื่ออะไรจ๊ะผมเริ่มต้นอย่างนี้สร้อยสุดาค่ะลูกกระเดือกผมเต้นขึ้นลงเก๋จังเธอยิ้มทำตาชมดชมอยยั่วกิเลสงั้นเหรอคะนางสิสร้อยสุดาทรุดตัวลงบนเตียงนอนผมกระดกเหล้าเข้าคอกรุบเพื่อปลุกใจเสือป่าให้กล้าหาญยิ่งขึ้นพี่มาจากไหนเธอถามขณะกวาดสายตาไปรอบห้องเชียงใหม่ดอกไม้งามผู้หญิงสวยแต่ยังสู้หนูไม่ได้อย่ายอหน่อยเลยนะ <laughs> เราจะขึ้นต้นยังไงกันดีพี่รู้ราคาแล้วเหรอคะเท่าไหร่สองร้อยค่ะพี่ให้สี่เลย <laughs> งั้นหนูบริการตลอดคืนเลยค่ะผมกลืนน้ำลายลงคออย่าให้ถึงอย่างนั้นเลยพี่ไม่ไหวจะสู้สร้อยสุดาหัวเราะคิกคักขณะเปื้องเสื้อผ้าผมตาลุกเมื่อเห็นกางเกงในแดงแจ๋ต้องให้อธิบายด้วยเหรอครับว่าต่อจากนั้นเราจะทำอะไรกันถ้าไม่ใช่ธุรกิจบนเตียงนอน หนึ่งชั่วโมงให้หลังผมปล่อยเธอกลับพร้อมนึกด่าไอ้เด็กรับใช้หน้าทะเล้นในใจที่ดันพากะหรี่ชั้นเลวตัวเหม็นมาให้เขาทำนองสวยแต่รูปจูบไม่หอมผมคว้าเสื้อตัวเก่ามาสวมแบ่งเงินราวๆ สองพัน บาทออกจากปึกใหญ่ติดตัวเพื่อไปซื้อหาเสื้อผ้าและหาอะไรกินส่วนที่เหลือผมซุกไว้ใต้หมอนตามเดิม เมื่อลงมาถึงชั้นล่างพบเด็กรับใช้คนนั้นยิ้มให้อย่างกว้างขวางเป็นไงบ้างเจ้านายมันประจบผมกระชากคอเสื้อมันแล้วดึงมาใกล้ๆ number ten ว่ะมันหลับตาปีงั้นเหรอครับคราวหน้าเดี๋ยวหล่อขอแก้ตัวใหม่นะผมไม่ว่าอะไรรีบเดินจ้ำเอาเอาไปขึ้นแท็กซี่ที่หน้าโรงแรมบอกให้ไปส่งประตูน้ำคิดถึงไอ้ตุ้ยดีจันทึกขึ้นมาอีกแล้วหน้าตาท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัวบอกยี่ห้อชัดว่าเป็นคนบ้านนอกที่ยากจนแต่ทำไมดันมีเงินตั้งเยอะแยะแล้วเมื่อได้ยินผมขู่จะแจ้งความตำรวจเรื่องเดินสะดุดตีนก็แสดงความหวาดกลัวออกนอกหน้าอย่างเห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องมีที่มาไม่ค่อยจะดีนักแต่ถึงอย่างไรมันก็เปลี่ยนมือจากไอ้ตุ้ยมาอยู่ที่มือผมแล้วเงินก็คือเงินพิสูจน์ได้ซะเมื่อไหร่เราว่าเคยเป็นของใครมาก่อน แท็กซี่จอดส่งผมที่หน้าโรงหนังพาราเมาท์เมื่อหาซื้อเสื้อและกางเกงสำเร็จรูปได้สองชุดก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดสองสามชามก่อนกลับโรงแรมเพื่อนอนพักผ่อนเอาแรงไว้ย่ำราตรีต่อไปในคืนนี้พอก้าวลงจากรถเด็กรับใช้คนเดิมวิ่งออกจากประตูโรงแรมมาขวางหน้าพร้อมทั้งบอกเจ้านายอย่าเพิ่งเข้าผมขมวดคิ้วทำไมวะกองปราบสองคนอยู่ในห้องเจ้านายผมสะดุ้งโหยงเฮ้ยเรื่องอะไรมันอาจเป็นความผิดผมก็ได้ที่เสือกเอาเงินสองร้อยที่เจ้านายให้ไปอวดกับโกยงคนทำความสะอาดต่อหน้าคุณวิโรจน์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงแรมมาสิชิบหายแล้วผมเผลอตัวร้องก็งั้นสิครับขอโทษนะครับคุณวิโรจน์เขาบอกสัตว์ละรูปอย่างเจ้านายไม่น่ามีเงินมากมายขนาดกินเหล้าชีวัตทิปบ่อยทีละร้อยสองร้อยเขาเลยไขกุญแจห้องเข้าไปดูก็พบเงินสองปึกอยู่ใต้หมอนจากนั้นเขาเลยโทรศัพท์เรียกตำรวจกองปราบมาสองคนถ้าเจ้านายคิดว่าเป็นเงินร้อนหนีซะก่อนดีกว่าครับ ผมเห็นท่าไม่ดีจึงกล่าวขอบใจแล้วเผ่นออกจากบริเวณโรงแรมอย่างรวดเร็วพอถึงปากซอยอารีก็โดดขึ้นแท็กซี่โดยไม่ได้บอกจุดหมายปลายทาง ไปไหนครับโชเฟอร์หันมาถามเมื่อขับไปได้สองช่วงตึกหัวลำโพงเร็วหน่อยนะเดี๋ยวไม่ทันรถด่วนผมพูดส่งเดชไปอย่างนั้นเองทั้งไม่รู้ว่าเวลาเย็นขนาดนี้จะมีรถด่วนขบวนไหนออกบ้างหรือเปล่า